สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ
แหม อย่าปากแข็งเลยนะครับ ใครบ้างที่ไม่อยากมีเสน่ห์ ไม่อยากถูกคนอื่นมาสนใจ ไม่มีหรอกครับ ถ้าอยากเป็นคนที่น่าสนใจ มันก็พอจะมีวิธีอยู่บ้าง แต่สิ่งที่คุณต้องทำแน่ๆก็คือ การทำความดียังไงล่ะครับ เชื่อสิครับ คนดีๆน่ะ ใครๆก็อยากอยู่ใกล้ครับ วันนี้ผมจะพาคุณไปดู หก วิธีทางวิทยาศาสตร์ที่ช่วยดึงดูดเพศตรงข้ามได้ มีเหตุมีผลนะเนี่ย วิทยาศาสตร์น่ะ ไปดูกันเลยดีกว่าครับ ข้อที่หนึ่ง รักษาฟันให้ขาว งานวิจัยจากประเทศอังกฤษได้ยืนยันแล้วครับว่าคนฟันขาวสะอาดดูมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้น เพราะนอกจากการรักษาฟันจะทำให้คุณดูชาร์มิ่งแล้ว ยังทำให้คุณดูบุคลิกดี และมีสุขภาพปากที่ดีอีกต่างหากครับ เพราะฉะนั้นสาวๆหนุ่มๆทั้งหลาย อย่าลืมดูแลรักษาฟันกันละครับ ข้อที่สอง บำรุงผิว นี่เราไม่ได้หมายถึงการบำรุงแต่ภายนอกเพียงอย่างเดียวนะครับ อย่างพวกทาครีม ทาเซรั่มอะไรแบบเนี้ย แต่คุณควรจะกินพวกผักและผลไม้ด้วย เพราะพวกผักและผลไม้มันมีสารอาหารที่ช่วยให้ผิวพรรณของเราสวยขึ้น คุณชอบไหมล่ะครับ คนผิวสวยน่ะ ใครๆก็ชอบทั้งนั้นแหละครับ ข้อที่สาม สาวๆควรยิ้มให้มากขึ้น คงไม่มีผู้ชายคนไหนอยากจะเข้าไปคุยกับผู้หญิงที่หน้าบึ้งหรอกนะ มีงานวิจัยชิ้นหนึ่งของต่างประเทศอธิบายว่ารอยยิ้มคือการแสดงอารมณ์ที่มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามมากที่สุด ฉะนั้นรู้แบบนี้แล้วรออะไรล่ะครับ ยิ้มสิ ยิ้มเลยครับ ข้อที่สี่ ท่าทางครุ่นคิดของหนุ่มๆมีเสน่ห์มากกว่า อันนี้เรื่องจริงครับ เพราะมีงานวิจัยของต่างประเทศได้ให้เหตุผลว่าหนุ่มๆที่มีท่าทางครุ่นคิดจริงจังและมั่นใจตัวเองอยู่ในระดับหนึ่ง นั่นจะมีเสน่ห์ต่อสาวๆมากกว่า มันก็จริงแหละนะ เพราะผู้ชายที่มีลักษณะนิสัยแบบนี้ก็น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวครับ ข้อที่ห้า ลิปสติกสีแดงเพิ่มเสน่ห์ จากงานวิจัยของมหาวิทยาลัยดังในอังกฤษออกมาเปิดเผยว่า สีแดงบริเวณริมฝีปากของคุณผู้หญิงช่วยดึงดูดเพศตรงข้ามได้จริง แถมยังมีการจดสถิติเอาไว้ด้วยว่าหนุ่มๆจะเพ่งดูริมฝีปากสีแดงของคุณถึงเจ็ดวินาทีด้วยกัน อ้าวอ้าวคุณสาวๆทั้งหลายครับ รีบไปทาลิปสติกสีแดงกันเดี๋ยวนี้เลยไปครับ ข้อที่หก ผู้ชายใส่เสื้อพอดีตัวดูดีกว่า นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยดังในอังกฤษพบว่าผู้ชายที่ใส่เสื้อพอดีตัวจะดูเซ็กซี่มากขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในสายตาของสาวๆครับ และในทางกลับกัน ถ้าผู้ชายคนไหนสวมเสื้อใหญ่กว่าตัว เขาคนนั้นก็จะเสน่ห์ลดลงน้อยกว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ หก วิธีทางวิทยาศาสตร์ที่ช่วยดึงดูดเพศตรงข้ามได้ รับรองเลยครับ ผลวิจัยแบบนี้น่านำไปใช้จริงๆครับ
และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก ดับเบิลยู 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 ดอท แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ